ไอ้พวกไปสอนเขาจิตใสๆว่างๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ยพาเขาหลงมโนไป ฮะ ตกนรกหมกไหมพวกมึงอ่ะ พากันไปยัดความเชื่อ นี่แหละเขาเรียกว่ามโนกรรมวจีกรรม นะฮะ กายกรรมก็เชื่อไปจริงๆเนี่ย จิตใสๆจิตมันว่างเนี่ยไอ้พวกเนี้ย นะฮะ พา ไปยัดชุดความคิดความเชื่อให้มโนให้ตัวอวิชชามันหลงรู้ หลงเชื่อ เนี่ยพวกเนี้ย สิ่งที่จะไปก็คือ นรกนะฮะ ไปสร้างความเชื่อแบบผิดๆพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องแบบนี้นะฮะ พุทธเจ้าท่านสอนให้เห็นไตรลักษณ์ให้เห็นความไม่เที่ยงไม่ใช่ไปเห็นจิตว่างๆจิตใสๆนั่นมันมีแต่พวก โยคีฤาษีที่ไปกระทำพราหมณ์ หรือลัทธิใหม่ๆอ่ะ ทุกวันนี้ลัทธิใหม่ๆแอบอ้างพระพุทธเจ้านะฮะ พุทธเจ้าพูดกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้านะฮะ เรื่องธรรมจักรกับปวัตตนสูตรนะแล้วก็ อนันตลักขณสูตรนะฮะ ตอนแรกพระพุทธเจ้าพูดเรื่องตาหูไม่เที่ยงก่อน แล้วก็พูดเรื่องอนิจจังทุกขังแล้วก็ชี้ให้เห็นนะฮะทีเนี้ย ว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง ไอ้พวกนี้บอกให้คนไปยึดติดเอาจิตใสๆว่างๆไปโน้มไปดูมโนมันก็หลงไอ้วิชาพาหลง ผมนึกบอกไง มันแทนที่มันจะดับตัวตนมันก็ยิ่งหลงอัตตาตัวตนเข้าไปใหญ่ โดยเฉพาะไอ้ทีละนะ นรกมึงอะกำลังลงนรก พาคนไป มโนตามเอาชุดความคิดเนี่ยเขาเรียกว่าสะกดจิต ก็เหมือนพวกธรรมกายที่พูดเรื่องเวลาเรานั่งสมาธิเนี่ยโน้มสมาธิสงบนะโน้มฟังอ่ะ ทีนี้มันก็เอาพระพุทธเจ้ามาเทศเรื่องบุญเรื่องอะไรคนก็หลงยึดติดบริจาค จนหมดเนื้อหมดตัวฮะ เพราะมันเชื่อจริงๆมันมีความสุขปลอดโปร่งจริงๆไงฮะ แต่นานไป เดี๋ยวกระทบมันก็จะมีตัวตนมันหลอกตัวเอง อย่างเกียร์มันก็กดข่มอารมณ์มันก็หลอกว่าตัวเองจิตใสๆว่างๆนะฮะ ไม่นานคนพวกนี้ผมบอกเลยเพราะว่า เนี่ยแหละ มันสะกดจิตกัน จนเชื่อพุทธเจ้าสอนว่ามึงอย่าเชื่อมันไม่มีอะไรให้เชื่อ แม้แต่คำพูดของเราเนี่ย สิ่งที่ ปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ย กูกำลังสื่ออะไรบางอย่าง มึงอย่าไปเชื่ออย่าไปโน้มฟังว่ามันเป็นจริงเป็นจัง กูกำลังปลุกอวิชชามึงออกมา เหมือนออิสระนี่เวลาทำคลิปกระแทกลงไปที่จิตปลุกอวิชชาออกมาไง อวิชชาเนี่ยมันชอบความรู้ มันมีหมดแหละความไม่พอใจ ความพอใจ ชอบองค์ความรู้ความรู้องค์ความเข้าใจนั่นคือ อวิชชาพาหลงหมดเลยฮะ นั่นแหละมันเลยความจริงมันไปมโนเอาหมดเลยไปสอนให้คนมโนสะกดจิตฮะ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้มึงอ่ะ มึงไม่รู้ว่ามึงสร้างกรรมหนัก กูเนี่ยตรัสรู้ธรรม ตรัสรู้เรื่องอวิชชาตัณหาอุปทานเห็นทั้งระบบอะ ว่าคนบนโลกใบนี้หลงตรงไหน เท่าที่ฟังมาหลวงตามหาบัวรอดอยู่คนเดียว นะฮะ ที่เห็นความหลงตอนที่แกฟุ้งอยู่กับธรรมะค้นหาอยู่นั่น พอแกเห็นว่าแกหลงอยู่ๆมันรู้ว่าตัวเองหลงแล้วเห็นว่าหลงเท่านั้นแหละโอ้โห อวิชชาแตกดับตรงนั้นวิมุตติหลุดพ้นเลย นั่นแหละ คือของจริง นะฮะนอกนั้นน่ะ มันยังฟังแล้วยังไม่มีใครที่อธิบายเรื่องแบบนี้ได้ มีแต่มั่วกันไปหมด นะฮะ ผมถึงบอกว่าเนี่ย หลงกันเนี่ยหลงกันทั้งโลก นะฮะ คิดว่าตัวเองจบภพชาติคิดว่าตัวเองมันไม่มีอะไรจบหรอกภพชาติหรอกหลอกตัวเองมโนเอา มันจะต้องพลิกออกมาจาก อวิชชาตัณหาอุปาทานจิตพลิกออกมาจากความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ไม่เห็นไตรลักษณ์จริงๆไม่ใช่ไปรู้ ไอ้รู้เนี่ยมันรู้มาตั้งนานแล้วแหละสอนอะไรมันก็รู้หมดแหละสอนก็ก้าวก็ไก่มันก็รู้ ถ้ามันทุ่มเทตรงนั้นน่ะแต่มันหลงหมดก็เหมือนเรื่องบุญเรื่องบาปนี่แหละ เห็นไหมล่ะฮะอย่างนั้นธรรมกายจะดูด เงินคนได้ทั้งโลกแล้วคนไทยไปอยู่ต่างแดนมันดูดเอาหมดแหละ เงินมหาศาลเห็นไหม จะสร้างอาณาจักรได้ใหญ่โตขนาดนั้นเลยธรรมกาย แล้วก็หลอกให้คนไปดูจิตใสๆอยู่ศูนย์กลางกายนั่นนะ พระพุทธเจ้านิมิต ดอกบัวตูมเนี่ยผมบอกเลย มันสร้างภาพหลอนคือมโนมันสร้างภาพได้หมดนะฮะ เขาถึงเรียกว่าจินตนาการไง ไอ้พวกที่ไปฟังนั่นก็จินตนาการนะโอ้โห รู้ไปหมดจิตใสๆจิตว่างๆพวกมึงเนี่ยมึงหลงกันเนี่ยทั้งโลกเนี่ย แล้วก็เลยหลงไอ้มีไอ้คนถอยแบบนี้มาสอนธรรมะพวกมึงเนี่ย เนี่ยเรากำลังบิดเบียนคำสอนบิดเบือนคำสอนของพระเจ้า บิดเบือนความจริง นะฮะ ทุกคนน่ะ ถ้าใครหนีออกจากไตรลักษณ์หนีออกจากความไม่เที่ยงถ้าไม่เห็นมันแจ่มแจ้งถ้าไม่มีดวงตาเห็นธรรมนะ หลงหมดเลยนะฮะ แล้วต้องเห็นต้องทำลายกระบวนการในวิชาด้วยความไม่รู้ เลยพยายามรู้กันไปฟังธรรมะเพื่อให้รู้ รู้แล้วคิดว่าตัวเองเข้าใจนั่นแหละคืออวิชชาทั้งหมดเลย มันได้แค่ มานะทิฏฐิอัตตาตัวตนนะฮะได้ปัญญาแบบมีตัวตนน่ะ เราผู้เข้าใจ เราผู้รู้ ว่าจิตว่างจิตใสๆ ไม่มีอะไร เพิ่งรู้ว่าจิตมันว่างอยู่แล้วมึงมโนเอามึงไม่รู้ตัวมึงไม่เห็นน่ะว่ามึงหลงอยู่อ่ะอวิชชาพามึงหลงอ่ะ ก็บอกเนี่ยมึงไม่เคยรู้จักแก้วเขาไปสอนนี่แก้วเห็นไหมแก้วมันใส เรารู้จักแก้วไหมแก้วกินน้ำพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าแก้วเนี่ยกินน้ำ แก้วมันสีแบบนี้นะ แค่นั้นแหละ <laughs> คนมันก็เลยหลงกันไง เนี่ย ผมต้องบอกไงไปถกธรรมกับใครอ่ะ เขาก็ว่ามันวิปลาส ไปฟังไอ้พระคึกฤทธิ์ยังดีกว่าเนาะ อย่างน้อยๆก็เอาความจริงมาพูดเอาเรื่องปฏิจจสมุปบาทเรื่องอวิชชาตัณหาอุปาทานเพียงแต่พระคึกฤทธิ์น่ะแกยังดับอวิชชาไม่ได้แกยังไม่รู้ ว่าจะทำลายอวิชชา ด้วยอะไร นะฮะ เพราะแกก็ยังไปไม่ถึงจุดนั้นไงแกก็ไม่สามารถว่า รู้แต่ว่าอวิชชาเป็นปัจจัยอะแต่ขบวนการที่จะทำลายอวิชชาจะทำลายยังไงแกไม่รู้แกก็เลยให้ไปดูลมหายใจไง ให้ไปละนันทิ แกทำได้แค่นั้นแกสอนได้แค่นั้น เพราะแกตัวแกก็ยังไม่แจ้งคนที่แจ้งแล้วเนี่ย มันสอนไม่ได้การทำลายอวิชชาเนี่ย นะฮะ ความมืดบอดอวิชชาคือความมืดบอดเนี่ยเรามาเกิดเพราะอวิชชา นะฮะ มันหลงอวิชชาพาหลงไงฮะ เราต้องมีปัญญามาศึกษาธรรม เพื่อจะเรียนรู้ใช่ไหมอันนั้นหลงหมดเลย เพราะเราศึกษามาหมดแล้วในชีวิตของเราเรารู้จักหมดแล้วกินข้าวกินน้ำ ถ้าเราไปหาเพิ่มเติมเนี่ยเราหลง นะฮะ เราถูกสอนให้เรียนรู้เพิ่มเติมแบบผิดๆไงฮะ นะฮะ ต่อให้ไม่ปฏิบัติธรรมถ้าไปยึดทุกสิ่งทุกอย่างยึดเอาความรู้ทั้งหมดอะที่ว่าตัวเองรู้น่ะฟังมาแล้วรู้ว่า พวกเธอเนี่ยมันไม่มีอะไรใสหรือว่างหรอก นะฮะ ซึ่งมันเป็นเรื่องของอุปาทานทั้งนั้นเลย มันไม่มีจิตใสๆหรือว่างๆแม้แต่ สิ่งที่อาจารย์วิพูดเนี่ยกำลังสื่ออะไรบางอย่าง เห็นอะไรบางอย่างที่มันพูดไม่ได้ว่าคนมันหลงอะไรแต่ชี้ไปที่อวิชชาว่าพวกเธอหลงอะหลงหาความรู้หาความเข้าใจอะ พอเธอได้ความรู้ความเข้าใจเธอก็คิดว่าใช่ยังเก่งมันก็ กลับมาอยู่กับตัวเองแค่นั้นเนี่ยแต่มันยังไม่ใช่ไงมันมีตัวเราเป็นศูนย์กลางอยู่ เป็นผู้รู้เป็นผู้เข้าใจ นะฮะ มันต้องพ้นออกจากตรงนี้ให้ได้ นะครับ นี่แหละมนุษย์เราหลงอยู่ตรงนี้หลงมากด้วย นะครับโอเคคลิปนี้จบแค่นี้สวัสดีครับ